แป๊บนึงนะ เอาน้องแชมป์เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายโอเคไปเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับเอาไปครับปล่อยคลัตช์ อ่าเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าห้างพาราไดซ์พาร์คนะครับสาขาศรีนครินทร์อ่าหมุนครับหมุนระวังคนข้ามถนนไหมนี่ โอเคให้คนข้ามไปก่อนไหมให้คนข้ามไปก่อนโอเคอ้าวครับปล่อยคลัตช์มาแล้วปล่อยคลัตช์มาอ่าแล้วก็หมุนซ้ายเยอะๆซ้ายเยอะๆโอเคดีครับโอเคขึ้นกลับ เอาละตอนนี้เรามาเกียร์สองอยู่ใช่ไหมก็เปิดกระจกขวาลงนะ เพื่อที่จะรับบัตรนะครับ โอเค อ่าเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกไปนิดนึงไปนี่เอากระจกลงดีครับแล้วเปลี่ยนกลับไปเป็นเกียร์หนึ่งด้วยนะ โอเคเอามาครับมามาให้ครูนะโอเค อ่ะไปครับอ่ะเปลี่ยนกลับไปเป็นเกียร์หนึ่ง โอเคปล่อยครับ เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับน้องแชมป์นะโอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับอ่าปล่อยคลัตช์ออกมา นี่เราจะเลี้ยวซ้ายปล่อยคลัตช์ออกมาครับนี่เราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้อ่ะปล่อยคลัตช์ให้หมดเลย ไปครับนี่ นะครับอ่าโอเคเราเลี้ยวตรงนี้นะเราเลี้ยวตรงนี้ให้ข้างรถข้างซ้ายเนี่ยห่างจากแนวฟุตบาทหน่อยโอเคปล่อยคลัตช์ออกมา อ่าปล่อยคลัตช์ให้หมดเลยโอเคครับขึ้นกลับแล้วก็ส่งคันเร่งครูนิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายต่อ อ่าเลี้ยวซ้ายต่อนะโอเคครับเอาหมุนซ้ายให้สุดเลยน้องแชมป์หมุนซ้ายให้สุดเลย โอเคใช้เกียร์หนึ่งตลอดเลยนะครับโอเคเอาขึ้นกลับก่อนแล้วก็อ่ามองขวามือนะมีใครไหมเราจะเลี้ยวซ้ายอยู่อีกอ่า โอเคให้รถเข้ามาอยู่เลนซ้ายก่อนโอเคขึ้นกลับดีครับอ่าเร่งต่อเลย อ่าเร่งต่อได้เลยนะดีครับดีครับ เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าอ่ะตอนนี้เร่งความเร็วนิดนึงเพื่อเปลี่ยนเป็นเกียร์สองอ่ะเร่งอีกฝึกเปลี่ยนเกียร์ไปด้วยในตัวโอเคเหยียบคลัตช์ที่สุดแล้วยกคันเร่งว่างซ้ายลงโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าก่อนจะเลี้ยวเห็นไหมเห็นเขาเลี้ยวไหมก่อนจะเลี้ยวเราลดเป็นเกียร์หนึ่ง อ่าเหยียบคลัตช์ให้สุดแต่เบรกช่วยนิดนึงฝึกเปลี่ยนเกียร์ไปด้วยในตัวนะดีครับอ่าตามมองข้างหน้า เห็นนะให้หน้ารถเลยมุมฟุตบาทไปนิดนึงอ่าหมุนซ้ายเลย อ่าปล่อยคลัตช์มาครับปล่อยคลัตช์ให้รถขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งคันเร่งนิดนึงได้อ่าแล้วก็ขึ้นกลับโอเคเราจะเลี้ยวซ้ายอยู่ครับมองขวาด้วยดีครับเอาหมุนเลย เลี้ยวซ้ายแล้วพยายามชิดซ้ายไว้นะครับเพราะเราเลี้ยวซ้ายระวังคนด้วยนะระวังคนระวังเด็กด้วยนะ เราเลี้ยวซ้ายขึ้นมาแล้วต้องอยู่เลนซ้ายเอาส่งคันเร่งนิดนึงจะฝึกเปลี่ยนเกียร์สอง อีก ให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังวูดอ่าได้รอบได้รอบแล้วเหยียบคลัตช์ว่างซ้ายลงดีมากโอเคสายตามองข้างหน้านะนี่ถือว่าฝึกเปลี่ยนเกียร์ไปด้วยในตัวนะครับจะได้คล่องๆกับการเปลี่ยนเกียร์นะครับจากหนึ่งมาสองจากสองมาหนึ่งโอเคทางข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายกันอีกค่ะเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เห็นไหมเห็นรถข้างหน้าไหมเวลาเขาเลี้ยวเนี่ยนะครับ เอาขอโทษทีเขาไม่เลี้ยวแล้วเขาไปทางขวาแล้วโอเคเราจะเลี้ยวซ้ายเอากลับมาเป็นเกียร์หนึ่งก่อน โอเคเรามองหน้ารถนะแหลมไปนิดนึงหมุนเลย อ่าปล่อยคลัตช์ขึ้นมาครับให้รถไหลขึ้นไปนะถ้าไม่มีแรงเราส่งคันเร่งนิดเดียวนะครับยังเลี้ยวซ้ายอยู่นะมองขวานิดนึงดีมากโอเคเลี้ยวซ้ายแล้วพยายามชิดซ้ายไว้ เอาคืนอ่าส่งคันเร่งหน่อยแล้วฝึกเปลี่ยนเกียร์สองส่งคันเร่งระวังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาออกมาก่อนให้เขาออกมาก่อน อ่าให้เขาออกมาก่อน อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็เร่งคันเร่งให้ได้รอบใหม่นะ ถ้าถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้รอบไม่เป็นไรเราก็ใช้แค่เกียร์หนึ่งพอเพราะว่าเขาเขาเขาช้าลงนะครับใช้เกียร์หนึ่งไปก่อนนะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายใหม่นะอันนี้คือห้างพาราไดซ์เนี่ยจะวนซ้ายขึ้น ตอนลงก็วนซ้ายลงนะครับโอเค ทางเลี้ยวเห็นไหมน้องแชมป์จะเห็นไหมตรงลูกศรที่พื้นเห็นไหมนะตรงนั้นแหละครับจุดที่ลูกศรที่พื้นเนี่ย นะครับให้เราไปทางซ้ายเนี่ยตามรถคันนี้เลย อ่าตอนนี้มาเกียร์หนึ่งอยู่แล้วนะก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนเกียร์อะไรใช้เกียร์หนึ่งเหมือนเดิม อ่าหมุนโอเคอ่าพอหน้ารถตรงก็เอามองขวาด้วยมองขวาด้วยอ่าหมุนต่อ โอเคอ่าเร่งเพิ่มจะได้ฝึกเปลี่ยนเกียร์สองเอาเลยครับอ่าเหยียบคันเร่งนิดนึงให้ได้รอบน่าจะได้เกียร์สองเร่งอีกนิดนึงอ่าเหยียบคลัตช์เสร็จยกคันเร่งว่างซ้ายลง อันนี้ขึ้นมาที่ชั้น หนึ่ง บี แล้ว นะครับชั้น หนึ่ง บี แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถึงชั้น สี่ เลยนะ สี่ บี เลยนะนี่คือแค่ หนึ่ง บี อยู่ เราจะขึ้นไปชั้นสูงสุดเลยของห้างพาราไดซ์พาร์คสาขาศรีนครินทร์นะ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับโอเคเอาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหน่อยก็ดีเนาะอ่าเปิดไฟเลี้ยวหน่อยเขาจะรู้ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายโอเคปล่อยคลัตช์ออกมา เอาหมุนโอเค เห็นไหมปล่อยคลัตช์ออกมาระวังรถนะโอเคส่งคันเร่งนิดนึง โอเคมองรถทางขวาโอเคมองหน้ารถหมุนเลย ระวังคนนะระวังคนนะระวังคนนี่อ่าระวังคนด้วยโอเคชิดซ้ายไว้หน่อยอ่าพอพ้นคนแล้วก็กลับมาทางด้านซ้ายเอาเร่งเพิ่มจะได้ฝึกเปลี่ยนเกียร์สองอีกอีก อีกโอเคได้รอบละ วางซ้ายลงเพราะเกียร์หนึ่งเมื่อกี้เราสามารถ นะครับเร่งได้แค่ยี่สิบกิโลเมตรเองเนาะตอนตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นเกียร์สองแล้วก็ความเร็วก็จะประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ นะโอเคจะเลี้ยวข้างหน้ามา เปิดไฟเลี้ยวดีครับฝึกเปิดไฟเลี้ยวด้วยดีเลยอ่าเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก อ่าต้องเปลี่ยนเกียร์ให้เสร็จก่อนที่เราจะเลี้ยวนะเพราะมือซ้ายที่เราเปลี่ยนเกียร์เสร็จจะได้มาประคองช่วยกันหมุนพวงมาลัยนะครับเราจะไม่เลี้ยวโดยใช้มือเดียวในการเลี้ยวนะโอเคอ่ามองขวาหน่อยโอเคมองหน้ารถได้ยังไอ้ละหมุนดีมาก อ่าข้างบนก็จะสว่างสว่างแล้ว <laughs> เมื่อกี้ข้างล่างมืดไปหน่อยโอเคเร่งให้ได้รอบ เร่งอีกอีกโอเคที่ได้รอบนี้ก็คือรอบของเครื่องยนต์ก็จะประมาณ สองพันห้าร้อย รอบโดยประมาณนะ โอเคนะครูก็จะฝึกอะไรที่ให้ยากขึ้นยากขึ้นนะนั่นก็หมายความว่าฝึกให้น้องแชมป์เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับเราเรียนอะไรเราอยากให้เก่งขึ้นก็ต้องยากขึ้นสิ่งที่เราเรียนก็ต้องทำให้ยากขึ้นก็จะทำให้เราเก่งขึ้น เอาละคราวนี้เราจะขับลงแล้วนะ เพราะ สี่ บี นี่คือชั้นสูงสุดแล้วนะของของห้างพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์นะอ่ะน้องแชมป์เร่งคันเร่งครับ จะฝึกเปลี่ยนไปเกียร์สองกันนะ โอเค เราจะตรงไปสุดทางเลยนะ เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะครับ ลงไปถึงชั้นล่างสุดเลยแล้วออกจากห้างเลยนะ การขับรถ ลงห้างต่างกับการขับรถขึ้นห้างอย่างไร ขึ้นห้างเราก็เหยียบคันเร่งใช่ไหมเหยียบคันเร่งส่งคันเร่งขึ้นไปในขณะที่เรากำลังขึ้นที่ลาดชัน แต่ ทางลงก็เปลี่ยนจากการเร่งมาเป็นอะไรเบรกแค่นั้นเองนะครับ ประคองรถไหลไปช้าๆนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรายังใช้เกียร์สองก่อนนะ เดี๋ยวพอเราจะ เลี้ยวลงไปข้างล่างให้น้องแชมป์ลดลงเป็นเกียร์หนึ่งโอเคไหมเห็นลูกศรชี้ลงย่างที่เขียวทางโอเคเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วเหยียบเบรกต้องใช้เกียร์หนึ่งนะ โอเค เพราะถ้าใช้เกียร์สองเนี่ยรถจะไหลลงไปเร็วนะครับจะควบคุมยากเอาหมุน โอเคหมุนนะครับเท้าซ้ายเหยียบให้สุดนะเท้าขวาประคองเบรกไว้เอาคืนกลับก่อนคืนกลับคืนครับให้รถไหลต่อเนื่องดีครับโอเคแล้วก็หมุนซ้าย โอเคครับ อ่าแล้วก็ปล่อยคลัตช์ออกมา โอเคนะครับจะเร่งคันเร่งตรงนี้ก็ได้นะเร่งก็ได้แต่ว่าสุดทางเราจะขับลงแล้วแต่ถ้าน้องแชมป์ไม่อยากเร่งไม่เป็นไรนะครับเราประคองเกียร์หนึ่งไปก่อนนะครับเพราะว่าทางลงเนี่ยจะเป็นช่วงที่สั้น สั้นกว่าทางขึ้นเพราะฉะนั้นน้องแชมป์อาจจะใช้เกียร์หนึ่งไปตลอดเลยก็ได้นะโอเคนะครับข้างรถอย่าไปชิดฟุตบาทสีขาวสีดำมากโอเคหมุนเลย นะครับประคองเบรกไว้นะให้รถไหลช้าๆเอาคืนมาคืนเอามองทางขวานิดนึงมีใครไหมโอเคแล้วรีบมองหน้ารถหมุนเลย อ่าละนี่แต่ถ้าช่วงนี้น้องแชมป์อยากจะเปลี่ยนเกียร์สองก็ได้ช่วงยาวขึ้นโอเคเร่งให้ ได้แล้วโอเคเปลี่ยนเกียร์สองโอเคนะเร่งก่อนได้แต่พอก่อนจะลงต้องเปลี่ยนกลับไปเป็นเกียร์หนึ่งถูกครับต้องเปลี่ยนให้เสร็จก่อนที่เราจะ หมุนพวงมาลัยเลี้ยวรถลงไปนะ อ่าไม่ให้หมุนพวงมาลัยมือเดียวนะครับในการขับรถเลี้ยว ลงมานะครับ อ่าดีครับใช้เกียร์หนึ่งเลี้ยวลง ประคองเบรกไว้เยอะๆอ่ามองทางขวาด้วยนะครับเผื่อมีทางขวาเขาตรงมานะไม่มีรีบมองมองหน้าเลยอ่าไม่มีใครปุ๊บรีบมองหน้าเลย เนี่ยถ้าน้องแชมป์นะตอนนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์สองนะเพราะว่าข้างหน้าจะลงแล้วถ้าน้องแชมป์ขับขึ้นห้างลงห้างอย่างนี้ได้ ชำนาญขึ้นนะ ไปขับขึ้นเขาลงเขาก็จะง่ายขึ้นเลย นะครับเพราะว่าการใช้ทักษะนะครับในการหมุนพวงมาลัยในการเร่งในการผ่อนเนี่ย นะครับ แต่เพียงแต่ว่าเอาเกียร์หมุนภูเขาบางจุดบางที่อาจจะทางอาจจะคดเคี้ยวมากกว่านี้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานได้นะครับในการขึ้นที่ลาดชันลงที่ลาดชันนะ โอเคพอน้องแชมป์อยู่ที่จังหวัดอะไรนะเชียง
ลำพูนครับ
อ่าลำพูนนะครับมีทางขึ้นเขาลงเขาเยอะไหม
เยอะครับ
นั่นแหละครับครูเลยจำเป็นที่ต้องให้น้องแชมป์เนี่ยมาฝึกขึ้นห้างลงห้างแบบนี้เพื่อเป็นทักษะเบื้องต้นนะครับในการขับขับในการขับขึ้นเขาลงเขานะ ก็เท่าที่ครูดูน้องแชมป์นะพอจะ เข้าใจในหลักการแล้วนะครับในการขึ้นห้างลงห้างนะ นะครับ ก็ ทักษะในการขับรถขึ้นห้างลงห้างก็ถือว่าเป็นทักษะค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะสำคัญก็คือตาต้องไว มือต้องคล่องนะครับคลัตช์กับ คันเร่งเบรกเนี่ยต้องสัมพันธ์กันเป็นอย่างมากเลยนะ อ่า เดี๋ยวเราชิดซ้ายไว้นะครับชิดซ้ายไว้ ชิดทางด้านซ้ายไว้ อ่าตีรถออกมาทางขวานิดนึงนะอย่าแต่อย่าเยอะนะครับอ่าเห็นไหมอย่างที่เขาลงอ่ะนะ อ่าแต่แต่ว่าก่อนที่เราจะขยับรถไปทางขวาก็ต้องมองทางขวาก่อนนะโอเคเราจะเลี้ยวซ้ายลงมาทางช่องทางทางด้านซ้ายนะ นะครับ อ่าให้หัวมุมทางด้านขวาของรถนะชิดชิดทางด้านกรวยทางด้านขวาไว้เอาหมุนให้สุดเลย ถ้าไม่เช่นนั้นนะท้ายรถเราเนี่ยอาจจะไม่พ้นเนี่ยไม่พ้นฟุตบาทตรงนี้นะเห็นไหมมุมฟุตบาทตรงนี้โอเคเอาไปครับ เดี๋ยวคืนบัตรนะครับแล้วก็พอคืนเสร็จปุ๊บให้น้องแชมป์เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่เลยนะโอเคเอากระจกลงนะครับ อ่ารับบัตรส่งให้เขาทีนะ โอเคเอากระจกขึ้นครับแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ครับเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ อ่า อ่ะมองขวานะครับดูรถทางขวาด้วย นี่คือหลังห้างพาราไดซ์พาร์คระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยนะโอเค อ่าเราเราเลี้ยวไปปุ๊บต้องตีไปทางขวาแล้วครับต้องแชมป์เพราะว่าเห็นไหมมีรถฟอร์จูเนอร์คันสีดำจอดอยู่ทางด้านซ้ายถูกไหมโอเคตีไปทางขวานี่ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาตรงแยกข้างหน้านะก็เดี๋ยวครูขอจบคลิปในการฝึก น้องแชมป์นะครับขับขึ้นห้างลงห้างไว้เพียงแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ครูป๊อกนะครับกดไลค์ให้น้องแชมป์ด้วยนะครับขอบคุณครับ